แต่ว่าในใน field ที่ผมจะมาแชร์วันนี้ก็จะเป็น เราจะ interact กับคอมพิวเตอร์ด้วยสมองของเรา
เริ่ม advance แล้วนะครับ ตอนแรก user interface ตอนนี้ brain computer interface นะครับผม โอเคครับ ก็ session สุดท้ายและน่าจะสุดสุดอะไรดี สุดจินตนาการก่อนที่เราจะไปทานข้าวกันนะครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ เต๋านะครับส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ชื่อเต๋าครับ Isaman Sangbamrung ก็เป็น software engineer ครับที่ ออสนะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์วันนี้ด้วยนะฮะ ก่อนอื่นมันย้อนกลับยังไง โอเค ครับก็แนะนำตัวกันก่อน ก็ปัจจุบันเป็น software engineer ที่ออสนะครับ แล้วก็เป็นนักศึกษาด้วยป.โทนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่โคราชนะครับ ก็ เรียนด้วยทำงานด้วยนะครับ เรียนเป็นหลักทำงานเป็นรองนะครับ โอเควันนี้จะมาแชร์เรื่องที่เกี่ยวกับเป็นหัวข้อ BCI นะครับ Brain Computer Interface เนาะ อย่างที่เรา spoil ไปแล้วว่าปกติเวลาที่เราจะ Interactive กับคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะ เอ่อเราก็จะใช้เมาส์หรือไม่ก็คีย์บอร์ดใช่ไหมครับในการที่จะสั่งงานหรือเขียนโค้ด ทำให้มันเปิดเครื่องปิดเครื่องหรืออื่นๆนะครับ ก็จะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ แต่ว่าเรื่องที่จะมาแชร์วันนี้เนี่ยมันจะมี วิธีการหนึ่งนะครับที่เราจะ ใช้สมองนะครับในการสั่งงานตัวคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงเลยนะครับ มามันก็จะนึกถึง เวลาที่เรานึกถึงการ ใช้สมองในการสั่งงานคอมพิวเตอร์เราก็จะนึกถึงเรื่องผมนึกถึงเรื่องการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับเป็น อันนี้จากเรื่อง Sword Art Online นะใส่ NerveGear นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้เลยนะจริงๆในทุกวันนี้เราก็จะมีของที่ใกล้ๆใกล้ๆกับ NerveGear แล้วนะครับ ก็อาจจะอาจจะไม่ได้ drive เข้าไปอยู่ในแบบอีกมิติหนึ่งเนี่ยแต่ว่าจะเป็นแบบ อาจจะเป็นการแบบเอ้ยนั่งเล่นเกมโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องขยับเมาส์หรือขยับคีย์บอร์ดเลยแค่คิดให้ตัวละครเดินตัวละครมันก็เดินแล้วนะฮะ ในภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือการ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น World of Warcraft นะครับที่ ที่เนี่ยคนเล่นไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งจ้องแล้วก็ แล้วก็ให้ตัวละครมันขยับไปตามตามที่ความคิดเรา นะครับ มา ทีเนี้ยเอ่อ วันที่ผมจะมาแชร์หลักๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของเอ่องานวิจัยที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะเป็นทำเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครับ Brain Computer Interface แต่ว่าจะอยู่ใน field ของ เอ่อการแพทย์ของงานกายภาพบำบัด นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดอยากรู้ว่าเฮ้ยเราสนใจเรื่องนี้เราจะเริ่มต้นได้ยังไงจริง ถ้าเรามีเงินอ่ะเราเริ่มต้นได้ทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> สิ่งที่เราต้องซื้ออย่างแรกก็คือ อ่ะไอไอที่วงกลมแดงๆนะฮะตรงเนี้ยเอ่อ จะเป็นพวกเป็น brainwave เป็น headband นะครับ แบบนี้จะเริ่มต้นที่แบบถูกมากเลยนะครับ แต่ว่าจะมีอีกแบบหนึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้อยู่จะเป็นผมใช้แบบนี้นะครับ ตรงที่ใส่หมวกเนี่ยเขาจะเรียกว่า electrode นะครับ มันจะเป็นตัวรับสัญญาณจากสมอง อันนี้น่าจะเป็นประมาณแบบ หกสิบสี่ จุดนะครับ หกสิบสี่ channel รับสัญญาณ ซึ่งน่าจะแบบหลายล้านนะครับ เพราะงั้นเรา เราเราเอาอันนี้ดีกว่านะครับ สามารถจับต้องได้ด้วยงบหลักหมื่น จริงๆตัวนี้เป็นของเล่นนะครับ ที่ที่ออกมาแล้วขายแบบ commercial แล้วด้วยเนาะ ก็คือเราสามารถเนี่ยควบคุมแมงมุมหุ่นยนต์เนี่ยได้โดยการคิดเลยครับ ทีนี้ถามว่าตัวตัวเอ่อ brain computer interface เนี่ยมันคร่าวๆแล้วมันทำงานยังไงนะครับ มันก็จะเอ่อรับสัญญาณจากคลื่นสมองของเรา เนาะ โดยการที่มันก็จะแปลงคลื่นสมองของเราว่ามีความหมายยังไงนะครับ แล้วมันก็จะเอาความหมายอย่างนั้นอ่ะเอ่อไปใส่กับพวก machine ไปใส่กับพวกคอมพิวเตอร์เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำบางอย่างตามที่เราคิดนะครับ จริงๆมันมีเรื่องตลกอันหนึ่งที่ผมไป ทำวิจัยกับโรงพยาบาลนะครับ ก็ การที่เราจะได้มาถึง ข้อมูลผมทำเกี่ยวกับเรื่องกายภาพบำบัดเนาะเวลาที่เราจะไปเก็บข้อมูลเนี่ย เราก็ต้องไปเก็บกับผู้ป่วยถูกไหมครับ ซึ่ง ซึ่งตัวผมเองอ่ะ เดินไปเก็บตรงๆเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับตำรวจจับได้เลยนะ เพราะว่าเราไม่มีใบอนุญาต ในเรื่องของจริยธรรมในมนุษย์นะครับ ก็ก็จะมีคุณหมอนะครับที่เป็น co-advisor นะ วันนั้นไปเก็บข้อมูลกันครับ ก็ ผู้ป่วยท่านนั้นเป็นเป็นคุณลุงท่านหนึ่งครับ ที่แบบว่า ต้องกายภาพบำบัดด้วยการเดิน เนาะแกก็ต้องต้องมา เอ่อตรวจสอบว่าเฮ้ยวันเนี้ยเขาเดินได้ดีหรือเปล่าในการ ตรวจสอบทั้งแบบ ระดับ physical ทั้งทั้งระดับสมองเลยนะครับ เอ่อลุงก็ใส่เสื้อเสื้อสีแดงมาเลยวันนั้นนะครับ กางเกงขาสั้น แต่แกจะเดินเดินแบบไม่เหมือนคนปกตินั่นนะก็จะเดินโยกโยกโยกไป นะครับ ทีนี้การ การติดตั้งเนี่ย เราก็จะติดตั้งตัวอิเล็กโทรดนะครับ ที่โรงพยาบาลที่ที่โคราชใช้เนี่ยจะใช้ ตัวเอ่อ สิบหก สิบหก channel นะครับ เป็นที่ครอบใส่หัวนะครับ ซึ่งซึ่งเอ่อมันเป็นเวอร์ชันที่แบบไม่ได้แพงมากเนาะที่พอเราที่เราเอาไปรัดหัว มันก็จะเจ็บหน่อยนะครับ ตอนที่ติดตั้งกับคุณหมอก็จะมีกับ มีการร้องโอยกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันรัดสมองแล้วมัน มันเจ็บค่อนข้างเจ็บนะครับ ทีเนี้ยเอ่อโดยปกติแล้วอ่ะ เขาก็จะเอ่อจะมีคุณหมอกับนักกายภาพบำบัดใช่ไหมครับ ที่จะพาคุณลุงเดินแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลไป ผมก็ทำหน้าที่ set up ตัวซอฟต์แวร์สำหรับ เก็บข้อมูล ทีนี้ก็มีวันหนึ่งครับเอ่อคุณคุณที่เป็นนักกายภาพบำบัดไม่มา ก็เหลือผมกับคุณหมอเจ้าของเคสสองคน ก็เข้าไปหาคุณลุงนะครับ แล้วก็พาคุณลุง แล้วก็เตรียม set up protocol ในการทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ ลุงก็เจ็บปวดจากการโดน headband รัดหัวนี่แบบนานมากเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถึงขั้นตอนที่เราจะทดสอบในการทำกายภาพบำบัดก็เดิน ลุงก็เดินเดิน ผมก็ประคอง ผมประคองข้างหนึ่งคุณหมอประคองข้างหนึ่งก็ค่อยๆเดินไป เดินไปเสร็จจนจบลุงก็เขาจะให้เดินเป็นเส้นตรงนะครับประมาณห้าเมตร แล้วก็วนกลับมา ซึ่งระหว่างนั้นน่ะ เราก็จะเก็บเอ่อคลื่นสมองของคุณลุงไปด้วยเนาะเราก็mark เวลาด้วยว่าเฮ้ยวินาทีเนี้ยคุณลุงเดินนะ วิธีนี้คุณลุงเลี้ยวขวา วิธีนี้คุณลุงหยุดเดินแล้วก็นั่งลง ซึ่งแต่ละช่วงของการเดินอ่ะ pattern ของสัญญาณสมองอะเราก็จะไม่ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ทีนี้วันนั้นก็พาคุณลุงเดินไปจนครบ จนครบลุงใช้เวลาเดินประมาณเอ่อสี่สิบวิผมจำเลขนี้ได้เลย ก็คุณลุงก็นั่งพักอยู่ ผมก็เดินมาดูซอฟต์แวร์เก็บข้อมูลได้หรือยังนะปรากฏว่ายังไม่ได้ run ลุงเดินใหม่ลุงก็โอ้ยก็เป็น ก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องตลกอันหนึ่งที่ ที่วันนั้นนะผมจำได้เลยผมพาลุงเดินประมาณสามรอบนะครับ มันดีด้วยความที่เอ่อไอตัวตัว headband ที่เก็บสัญญาณนะมันทำงานแบบบลูทูธนะครับ สมมุติว่าถ้าเราตั้งคอมไกลไปเนี่ย มันก็จะสัญญาณมันก็จะหลุดใช่ไหมครับงั้นก็ให้คุณลุงเดินใหม่วันนั้นคุณลุงเดินสามรอบนะครับ จากแทนที่จะกายภาพบำบัดได้กลับเดินเสร็จนี่ปวดขากว่าเดิมอีกลุงบอกนะครับโอเคเอ่อทีนี้มาดูว่าเอ่อใน industry ต่างๆ เนี่ยเขาทำ BCI กันไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างเขามาให้ดูคร่าวๆนะอันแรกคนนี้คนเดิมเลยในอุตสาหอุตสาหกรรมเกมนะครับ ก็ภาพนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ไม่เกาหลีก็จีนเนี่ยแหละที่เขาจะโดดเด่นเรื่องการเอา BCI เนี่ยไป apply กับงานที่เป็นเกมเป็น entertainment นะครับก็อย่างตัวอย่างอันนี้ก็จะควบคุมเป็น World of Warcraft นะครับแลบนี้ก็จริงๆแลบเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเนี่ยกำลังเอ่อ apply ตัวตัว library ตัวหนึ่งที่แบบใช้ใช้ control ตัวเกมเนี้ยขึ้นไปอีกเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้หยิบมาโชว์นะครับ แต่ว่าเอ่อที่เกาหลีเนี่ยกำลังจริงจังกับกับเรื่องนี้อยู่เรื่องเกม <coughs> นี่อันนี้จะเป็นภาพคล้ายๆกับที่งานวิจัยผมทำเลยเนาะอันนี้จะเป็น เรื่องของการใช้สมองนะครับในการคุมพวก robotic ต่างๆเนาะ ของผมเนี่ยจะเป็น จะเป็นการรักษาผู้ป่วยที่เป็นกายภาพบำบัดใช่ไหมครับเพราะงั้นอ่ะส่วนสมองที่เขาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นส่วน ส่วนที่เคลื่อนไหวนะครับ อันนี้อันนี้ก็คล้ายกันเลยแต่ว่าไม่มั่นใจว่าผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นผู้พิการหรือเปล่านะครับ ในอนาคตไม่แน่เราจะได้เห็น ได้เห็นคนที่แบบ อาจจะแบบขับกันดั้มโดยใช้สมองอะไรอย่างนี้นะ ในอนาคต อันนี้แอบน่ากลัวนิดหนึ่งอันนี้ ในอุตสาหกรรมที่เป็น education นะครับเป็นเรื่องของ เอ่อการศึกษาอันนี้ที่จีนนะครับ ก็คือเขาจะ เอ่อ tracking นักเรียนนะครับโดยโดยการใส่ headband จากที่เห็นก็คือ ใส่ headband ทุกคนเลยนะครับ ก็เขาจะดูเรื่องของ emotional ของนักเรียนนะครับว่า ว่าเอ่อ นักเรียนของเขาเนี่ยรู้สึกยังไงในคลาสเรียนนั้นๆ นะครับ อย่างอันเนี้ยก็คือแบบ สมมุติว่านึกว่าภาพเราไปนั่งเรียนอยู่นะครับมีใส่ไว้ ใส่ headband ไว้นะครับ นั่งเรียน แคลคูลัส อันนี้เอ้ยแคลคูลัสอาจจะสูงไปอาจจะเป็นแบบนั่งเรียนคณิตศาสตร์กำลังนั่ง คูณเลขอยู่ เอ่อแล้วอยู่ๆก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยคุณ ไม่ชอบคณิตศาสตร์ออกไปเรียน อย่างนี้ออกไปเรียนอย่างอื่น อย่างเงี้ยอันนี้แอบน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ ก็คืออันเนี้ยในในงานเนี้ยของจีนเนี่ยเขาจะ เอ่อ classify emotional ของของเด็กอะว่าเด็กคนนี้ชอบวิชานั้นหรือเปล่า แล้วเขาก็จะเอ่อ จับน้องๆอะไปเรียนวิชาที่เขาชอบนะครับ อืม เนี่ยมันจะมีถ้าคนไหนชอบนะก็จะมีสีเขียวๆขึ้นตรงหน้าผาก นะมีน้องคนนี้ไม่ชอบนะครับ หน้าบูดเนี่ยขึ้นเป็นสีแดงนะ สักพักก็จะจุบจะไปปรับทัศนคตินะฮะ อ๋ออันนี้เป็นตัดภาพมาที่บริษัทใหญ่บ้างนะครับ ที่ที่เขาลงมาเล่นในตลาดที่เป็น เอ่อ brain-computer interface ก็จะเป็น Neuralink ของ ซี อี โอ Twitter นะครับ ก็ไล่ซื้อปุ๊บไล่ ซี อี โอ ออกเขาออกขึ้นเป็นเองเลยนะครับ ก็ Neuralink ก็จะเป็น เอ่อเป็นเหมือน Product ที่เพิ่มศักยภาพให้สมองนะครับ แล้วก็ทำให้สมองเนี่ยสามารถ interactive กับคอมพิวเตอร์ในระยะไกลได้เนาะ ผมไม่มั่นใจว่าเขามี Product มาขายหรือยัง แต่ว่าเขา ค่อนข้างโปรโมทหนักมากเลย นะครับ Neuralink เอาภาพนี้ภาพนี้จะเป็นของ Facebook นะครับ จะเป็น เอ่อเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ทำให้ ทำให้คุณยายเนี่ยสามารถ พิมพ์พิมพ์คีย์บอร์ดได้โดยการ นอนคิดเฉยๆนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเขาจะเรียกว่าเป็น เอ่อ Brain Speech to Text นะครับของ Facebook ที่เปิดตัวมานะทีหลัง ทีนี้เวลาที่เราจะนอนดู Netflix ไกลๆเนี่ยเราก็จะไม่ต้องพิมพ์นะแค่ คิดว่าอยากดู เอ่ออยากดูไลฟ์สักเรื่องหนึ่งแล้วก็ คิดแล้วมันก็จะเป็นข้อความออกมาให้นะครับ อันนี้ของ Facebook ครับ บี ซี ไอ in future จริงๆเอ่ออันนี้มันจะเป็นเทรนด์ที่ที่ ค่อนข้างบูมมาเมื่อประมาณ ช่วงที่ Metaverse กำลังเป็น buzzword ดังๆนะครับ บี ซี ไอ ก็ก็ ออกมาคู่กัน เพราะว่าการที่เราจะ drive เข้าไปใน Metaverse แบบ full scale เนี่ยมัน มันจำเป็นต้องใช้ ของที่เป็น บี ซี ไอ หรือ หรืออาจจะเป็นอาจจะไม่ถึงชั้น บี ซี ไอ อาจจะเป็นแบบ เป็นเกมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมว่าปัจจุบันนี้ก็ เอ่อ ตรงที่เป็นปัญหาเนี่ยคือเป็นราคาของฮาร์ดแวร์นะครับ ที่ค่อนข้างสูง นะครับ มันมันไม่ใช่แบบทุกคนจะสามารถจับต้องได้นะอย่างเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็เป็นแบบแค่ สิบหก channel แบบไม่ละเอียดมากนะครับ ก็เครื่องนั้นก็ประมาณหลายแสนนะครับ แต่ว่าไอ้เครื่องที่ใช้ควบคุมหุ่นยนต์แมงมุมเนี่ยไอ้เครื่องนั้นอะราคาถูกหน่อยน่าจะพอ จับต้องได้นะครับ ก็จริงๆ session สำหรับเอ่อ บี ซี ไอ เนี่ยจบแล้วนะครับ แต่ว่ามี มี repo มาฝากอาจจะไม่เกี่ยวกับ บี ซี ไอ นะครับ ก็ <laughs> น่ะหลับตาเลยเพื่อ ผมทำเป็นเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ ก็จะมาชวนทุกคนมาช่วยกัน contribute เอ่ออาจไม่ใช่จะไม่ใช่ repo ที่เป็น open source ที่เป็นทางการหน่อยนะครับ แต่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมตั้งทำตั้งแต่จริงๆทำตั้งแต่ตอนเรียนป.ตรีแล้ว อันนี้ก็คือผมจะเอา เอ่อเอา face detection นะครับที่ที่เรารันบน Python เราจะพยายามรันมันบนเว็บ
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ทำด้วย Fast เอ พี ไอ นะครับ เอ
โอ้โห
อ้าว แบบหนึ่ง โอเค ส่วนถ้าเกิดอยาก contribute เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จ talk เนี้ยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรามา เรามามานั่งคุยกันนะครับ ว่ามีอะไร contribute บ้าง จริง ๆ ตอนนี้มันจะเป็นเว็บไอ้สีดำๆเนี่ยเป็นเว็บเปล่าๆนะที่ยังไม่ได้แต่ง ซี เอส เอส อะไรเลยเนาะอยากจะอยากจะลองทำให้มันสวยขึ้น แต่ว่าผมเขียน ซี เอส เอส ไม่เก่งเลยนะครับ หรือใครอยากจะทำลองทำเป็น hand tracking ให้มัน สามารถเอ่อ tracking มือของเราได้นะครับแล้วอยากให้มันเห็นบนเว็บด้วยก็ ถ้านึกอะไรไม่ออกก็เริ่มจาก contribute project นี้ได้นะครับนะก็สุดท้ายนะครับเอ่อที่ออสนะครับ we are not hiring นะครับ ไม่รู้ว่า not hiring ยังไงคนเยอะขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ ก็สำหรับ session วันนี้ก็น่าจะจบแล้วขอขอบคุณครับ มีใครมีคำถามที่จะทำให้เราได้กินข้าวช้าลงไหมครับ
ไม่ได้สองคำถามไม่ให้กินข้าวนะฮะ
เข้ามาแล้ว
ครับเต๋าคือผมอยากรู้ว่าแบบพอจะแบบมี repo ตัวอย่างที่แบบเป็น mini project ของแบบพวก BCI บ้างไหมแบบเผื่อว่าแบบเราจะได้แบบไปสามารถแกะโค้ดอะไรอย่างเงี้ยได้บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าโฟกลงมาทำโค้ดลงมาทำ
อืม repo ตัวอย่างนี้มีนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เตรียมมา เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ดีกว่า เพราะว่ามันจริง ๆ ถ้าจะทำจริงๆมันต้องมีฮาร์ดแวร์ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเอ่ออย่างง่ายที่สุดที่เราจะเริ่มทำเลยเนี่ย มันจะมี public data set ของที่เขาไปเก็บข้อมูลมาแล้วอ่ะเราสามารถเอา data set พวกนั้นอ่ะมามาลอง visualize ดูได้แบบเบื้องต้นนะครับ
ขอบคุณครับ ขออีกคำถามหนึ่งครับผม ก่อนทานข้าวกันอ่ะขออีกคำถามฮะอ่ามาครับ
เห็นว่ามันต้อง require hardware เรามันไม่มีตัว simulator ครับหรือต้องใช้ public data set อย่างเดียวอะ
อืมตัว simulator ยังเท่าที่ผม research ดูคือยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่า Public Dataset มีเยอะมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับอ๋อจะบอกว่าทาง lab ของ Creatorsgarten จริง ๆ เรามีเครื่อง BCI ให้ยืมนะฮะ ใช่ครับ ก็ใครใครอยากลองเล่นโปรเจกต์พวกนี้ก็เดี๋ยวกลางวันคุยกันได้ฮะ เดี๋ยวหาเครื่องให้เล่น
สุดยอดนะฮะ
โอเคครับ มีคำถามกันอีกไหมเอ่ย โอเค ถ้าไม่มีแล้วขอเสียงตบมืออีกครั้งครับ